สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 ตุลาคมค่ะ ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวการย้ายราศีของพระราหูอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังการพยากรณ์นะคะ ลองมาเช็คลัคนาที่ถูกต้องของพวกคุณกันก่อน ไม่นานค่ะ ตรงนี้เพียงแค่ 2 นาทีกว่าๆโดยประมาณ อันดับแรกนะคะ ให้คุณทราบกันไว้ก่อนว่าใน 1 วันสามารถที่จะมีคนเกิดครบทั้ง 12 ลัคนาค่ะ ไม่เหมือนกับราศีนะคะ ที่จะเป็นช่วงกว้างๆระหว่างเดือน โดยจะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาค่ะ ถือว่าเป็นเวลาขึ้นวันใหม่ในทางโหราศาสตร์ ราศีพิจิกก็จะเริ่มที่ลัคนาพิจิกตั้ง แล้วก็เว้นระยะไปนะคะ ทุกๆ 2 ชั่วโมงโดยประมาณ ลัคนาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ตามจักรราศีไปจนครบ 12 ลัคนานะคะก็จะไปจบที่ 6 นาฬิกาของวันใหม่ จากภาพที่คุณเห็น เราจะยกตัวอย่างมาแค่ 1 วันค่ะ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2520 ดูจากวันที่แล้วก็เดือนนะคะ เป็นชาวราศีพิจิก แต่ว่าถ้าเทียบดูจากเวลาเกิดค่ะ 13:05 น.เขาเป็นลัคนากุม ฉะนั้นคนคนหนึ่งนะคะ จะมีทั้งราศีหรือว่าลัคนาเหมือนหรือว่าต่างกันได้ค่ะและเวลาที่ห่างกันทุก2ชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้ตายตัวค่ะ เป็นเพียงแค่การกะประมาณคร่าวๆ เพราะว่าความเป็นจริงนะคะ มันจะมีช่วงที่ดาวเดินช้าแล้วก็เดินเร็วไม่เท่ากัน บางวันก็ไม่ได้เป็นไปตามตารางนี้เป๊ะๆหรอกค่ะ สามารถที่จะขยับขึ้นหรือว่าลงได้ ความเป็นจริงของการหาลัคนานะคะ ต้องหาจากโปรแกรมที่เชื่อถือได้ แล้วก็จะต้องรู้วิธีการตั้งค่าอื่นๆประกอบด้วยค่ะ อันนี้เป็นเพียงความรู้เบื้องต้นนะคะที่ให้คุณทราบที่มาที่ไปของลัคนาก่อน การพยากรณ์จากลัคนาค่ะ จึงมีความใกล้เคียงกับคนคนนั้นมากที่สุด เพราะว่าเจาะลึกนะคะ แทบจะทุกชั่วโมงนาที เป็นด่านแรกค่ะที่คุณควรจะทราบ คุณจะได้ฟังคลิปที่ใกล้เคียงกับดวงชะตาของตัวเองให้ได้มากที่สุด ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้สั้นๆที่นำมาฝากกัน ไปฟังการพยากรณ์กันได้เลยค่ะ นอกจากการย้ายราศีของพระราหูจากภพอริเข้าภพปุตตะแล้วยังมีดาวอีก2ดวงค่ะ ที่ขยับย้ายในช่วงเวลานี้ ดาวพุธวันที่ 15 แล้วก็ดาวอาทิตย์วันที่ 18 จากตำแหน่งของดาวนะคะ จะเริ่มทยอยย้ายออกจากภพลาภะซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีค่ะ เข้ามาภพวินาศซึ่งเป็นภพเรือนที่เสีย ภพเรือนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น การซุ่มทำอะไรแบบลับๆไม่เปิดเผย สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้แบบกระทันหัน อุบัติเหตุการเจ็บป่วยแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว หรือว่าโรคแปลกๆค่ะที่ตรวจหาสาเหตุไม่พบ ความสิ้นเปลืองต่างๆ ศัตรูที่ไม่เปิดเผย การเดินทางไกล หรือว่าไปมีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน การทำงานที่อยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้า หรือว่างานฝ่ายสนับสนุนทุกรูปแบบ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะ ที่คุณจะเข้าไปมีความเกี่ยวข้องไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้เท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ทั้งหมด และเจ้าของภพเรือนที่แท้จริงก็คือดาวศุกร์ ซึ่งสถานะของดาวตอนนี้นะคะ ก็สลับแลกบ้านแลกเรือนกับดาวอาทิตย์ ตรงนี้มีอานิสงส์ในด้านที่ดีบางอย่างค่ะ แต่ว่ายังได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูอยู่นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวกับสังคมคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าในที่ทำงาน ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกคุณ เพราะว่าดาวยังคงอยู่ในภพลาภะนะคะ จะมีงานเข้ามีรายได้เข้ามาในทิศทางเดียวกัน ส่วนว่าจะดีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ว่าครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ก็ต้องกลับเข้าสู่โหมดของการตั้งรับกันใหม่ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ดาวที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ จะมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากคุณโดยตรงค่ะ แต่ว่าจะมีผลกระทบมาถึงคุณ ถ้าจะมีการช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนอะไรกันในช่วงเวลานี้ ไม่ควรที่จะทำแบบออกหน้าออกตานะคะ ควรช่วยกันแบบลับๆ สนับสนุนกันแบบเงียบๆ เป็นไปได้ทั้งที่ตัวคุณไปช่วยเหลือเขา หรือว่าคุณได้รับจากช่วยเหลือจากผู้อื่น และไม่ว่าจะเป็นเรื่องในบ้านหรือว่าในที่ทำงานค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนด้วยนะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นหัวหน้าเจ้านายหรือว่าเป็นรุ่นพี่ จะช่วยเหลือลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ถูกกลั่นแกล้งรังแก ก็อย่าช่วยแบบออกหน้าออกตาค่ะ หรือว่าในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่มีผู้ช่วยเหลือแบบไม่ออกหน้าก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ คุณปู่คุณย่า ถ้าจะดูแลลูกหลาน แต่ว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการดูแลของคุณ เพราะว่าคนสมัยก่อนกับคนสมัยนี้อาจจะเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันค่ะ เราจะไม่เข้าไปก้าวล่วงนะคะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เพราะว่าแต่ละครอบครัวมีพื้นฐานการเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน แค่จะบอกคุณว่าควรที่จะปล่อยวางค่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาร้ายแรงอะไร บางสิ่งบางอย่างเขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เจตนาดีของคุณอาจจะแค่เฝ้าดูอยู่ห่างๆไปก่อนค่ะ เพราะว่าเกณฑ์ของการที่ผู้ใหญ่จะต้องทะเลาะกันอันเนื่องมาจากเรื่องของเด็กก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ มันมีเกณฑ์นี้อยู่นะคะ หรือไม่นะคะก็ต้องระวังการกระทบกระทั่งอันเนื่องมาจากเรื่องของบริวาร เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ดาวให้คุณเห็นภาพค่ะ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ มองว่ามีเรื่องของการช่วยเหลือ มีการสนับสนุนอะไรกันอยู่บางอย่างลับๆค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการงาน ก็อาจจะมีเรื่องของการวิ่งเต้น มีการขอรออนุมัติอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำแบบไม่เปิดเผย หรือมีงานบางอย่างที่คุณกำลังซุ่มทำแบบลับๆไม่บอกใครก็ได้ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ หรือไม่ก็เป็นงานที่เกี่ยวกับบริษัทต่างชาติ นักท่องเที่ยว พวกงานสายการบิน การโรงแรมนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะมันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเสียเกิดขึ้นไปด้วยพร้อมๆกัน อันเนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู ยังอยู่ที่ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นะคะ ตรงนี้มีโอกาสในเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล อันเนื่องมาจากเรื่องของการงาน อาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานค่ะ บางคนถูกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรือมีงานด่วนมีงานเร่งเข้ามามากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ จัดว่างานหนักพอสมควร จากที่หนักอยู่แล้วก็อาจจะมีงานเพิ่มเข้ามา ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ รีบสะสางเคลียร์อะไรไว้ก่อนได้รีบเคลียร์เลยค่ะ อีกทั้งบางคนนะคะ คุณต้องระวังเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบ ในเรื่องของค่าจ้างค่าแรง บางคนมีแต่งานเพิ่มนะคะ แต่ว่ารายได้ไม่เพิ่มตาม หรือว่ามีค่าล่วงเวลา OT แต่ก็อาจจะได้ล่าช้า อันนี้สำหรับบางคนนะคะ และถ้าพูดถึงดาวศุกร์ก็ต้องนึกถึงดาวมฤตยู กระตุ้นอยู่ในภพปัตตนิ คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกับผู้อื่นค่ะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานอยู่ในกงสีของครอบครัว อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยลงรอยกันค่ะ อยู่ในหมู่ญาติพี่ๆน้องๆบางคน คุณจะไปซ้ายเขาก็จะไปขวากัน ลักษณะจะเป็นแบบนี้ สรุปก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าใดๆค่ะ เพราะว่าตกลงกันไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาร้ายแรงอะไรนะคะ แค่มันจะมีเรื่องให้ต้องสะดุดติดขัด แทนที่ว่าจะเดินหน้าไปต่อกันได้ ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดชะงัก หรือกับเรื่องของคู่ครองคนรักค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆที่เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว เช่นว่าคุณหรือว่าคู่ครองก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง การไปมาหาสู่กันในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆ มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือว่าเข้าไปช่วยแก้ปัญหา บางคนก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายของคนในครอบครัวที่ต้องดูแลค่ะ คู่ของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็ได้ หรือไม่ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง เรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะ การขายที่ขายทาง ซึ่งช่วงเวลานี้ก็อาจจะขายได้ยากนิดนึงค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดาวใหญ่ๆยังคงเดินผิดปกติอยู่ ทุกลัคนาราศีค่ะ ยังคงต้องใช้ความอดทนนะคะ ในการรอคอย ไม่สามารถที่จะไปรีบเร่งในเรื่องของความสำเร็จหรือความสมหวังได้อย่างเต็มที่ อะไรที่คุยกันไว้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปง่ายๆ และสำหรับดาวอาทิตย์เองนะคะ ก็ยังคงหนีไม่พ้นดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรู ฉะนั้นปัญหาต่างๆค่ะอันเนื่องมาจากดาวสองดวงนี้ยังคงส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือน โดยเฉพาะดาวอังคารนะคะที่เป็นดาวประจำตัวของคุณ ตรงนี้จะส่งผลถึงตัวคุณโดยตรงค่ะ ระวังการมีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้อง กิจการห้างร้านนะคะคู่แข่งก็อาจจะมาเปิดละแวกใกล้เคียงกับคุณ ถ้าเป็นที่ดินก็ต้องระวังเรื่องของเอกสารสำคัญค่ะหรือไม่ก็เป็นการถูกบุกรุกล้ำเส้น โดยรวมแล้วนะคะปัญหาบางอย่างที่เกี่ยวข้องจะมาจากสังคมคนรอบข้าง หรือถ้ากำลังปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้านระวังได้ผู้รับเหมาที่ทำงานไม่ถูกใจค่ะหรือไม่ก็จะทำให้งบบานปลาย เกณฑ์ของการที่จะมีใครกำลังทำบางสิ่งบางอย่างลับหลังคุณ ถ้าเป็นสังคมในการทำงานนะคะก็ยังคงถูกพูดถึงลับหลังในทางที่ไม่ดีซึ่งตรงนี้น่าจะชินแล้วนะคะสำหรับพิจิก หนักกว่านี้ก็เจอกันมาแล้วค่ะและไม่ว่าคุณจะมีความกดดันมากแค่ไหนอย่าเพิ่งออกจากงานนะคะถ้ายังไม่มีอาชีพอื่นมารองรับเพราะว่าถ้าตกงานในช่วงปลายปีนี้จะหางานทำได้ยากค่ะ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะในเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่มีแผนหรือว่ามีงานอะไรที่กำลังซุ่มทำอยู่ วางแผนที่จะไปสมัครงานที่ไหนกันอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีการดีลงานอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผย บางคนนะคะหน้าที่รับผิดชอบก็อาจจะผันตัวไปทำงานอยู่เบื้องหลังมากขึ้น บางคนก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟ้องร้องมีคดีความค่ะ เป็นไปได้ทั้งที่ถูกเขาฟ้องหรือว่าฟ้องร้องเขา ส่วนเรื่องของแพ้ชนะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วยนะคะ และถ้าคุณมีเรื่องของการสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งช่วงนี้ก็อาจจะต้องทำใจไว้หน่อยค่ะเพราะว่าคู่แข่งของคุณเขาก็ไม่ธรรมดา ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวในเรื่องของการทำงานไว้ด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่มีความเสี่ยงค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่อยู่บนที่สูงหรือว่าต้องอยู่กับของมีคมอย่าประมาทนะคะ และก็ไม่จำเป็นค่ะว่าจะต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแต่เพียงอย่างเดียวเพราะว่าเกณฑ์ของการที่คุณจะป่วยได้ก็มีโอกาสโดยเฉพาะโรคที่ติดต่อทางอากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้หรือว่าไข้หวัดใหญ่ และถ้าเป็นไปได้นะคะทำบุญที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ค่ะหรือไม่ก็ยารักษาโรคทำบุญลงศพก็ได้หรือไม่ก็บริจาคเลือดนะคะเผื่อว่าจะช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา และในส่วนของดาวพุธนะคะที่มีดาวพระเกตเข้ามากระตุ้นอยู่ในภพมรณะตรีโกณธาตุลมถึงดาวเสาร์ ดาวพุธมาจากสองภพเรือนค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็ลาภะ ที่แน่ๆนะคะไม่พ้นเรื่องของทรัพย์สินมรดก ดาวให้ผลไปในทิศทางเดียวกันค่ะคุณย่อมที่จะต้องมีลาภผลบางอย่างจากสิ่งนี้ตรงนี้นะคะเราไม่ขยายความเพิ่มเติมเพราะว่าตอนต้นเราพูดไปพอสมควรแล้ว และในอีกความหมายหนึ่งนะคะก็ต้องเป็นลาภผลจากการสูญเสียบางคนได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงานค่ะ บางคนก็เป็นเรื่องของลาภผลจากการฟ้องร้องได้ค่าเลี้ยงดู หรือไม่นะคะก็เป็นลาภผลจากแดนไกล บางคนมีแผนที่จะย้ายค่ะจากต่างถิ่นต่างแดนกับภูมิลำเนาก็อาจจะกำลังเคลียร์ทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ในต่างแดน เป็นการได้มาแบบไม่ได้เปล่านะคะต้องมาจากการแลกเปลี่ยนหรือว่าการสูญเสียบางอย่าง มาดูสำหรับดาวพฤหัสกันบ้างค่ะที่มีพระราหูเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าของภพเรือนก็ยังคงจำศีลอยู่ค่ะยังคงเดินผิดปกติไปจนถึงสิ้นปีถือว่าเป็นช่วงที่พระราหูจะส่งผลได้อย่างเต็มที่ จากช่วงแรกนะคะที่เราบอกไปว่าผู้ใหญ่จะทะเลาะกันได้เพราะเรื่องของเด็ก และในอีกความหมายหนึ่งนะคะตัวคุณเองค่ะก็จะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับคนที่อายุน้อยกว่า กับลูกกับหลานถ้าคุณเป็นลูกน้องนะคะคุณก็จะสามารถหนักใจกับหัวหน้าเจ้านายได้ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณจะมีเหตุให้คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะที่เกี่ยวกับบริวารผู้ที่อยู่ในความดูแลของคุณทุกคนนะคะแม้แต่กระทั่งสัตว์เลี้ยงค่ะก็อาจจะเจ็บป่วยมีที่จะต้องรักษาพยาบาล ตรงนี้เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสโดยตรงนะคะซึ่งที่จริงแล้วนะคะมันก็เป็นแบบนี้มาพักใหญ่แล้วแค่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะที่ดาวพระราหูเข้ามากระตุ้น คุณยิ่งต้องระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะเพราะจากที่เป็นเรื่องเล็กนะคะมันสามารถที่จะเป็นเรื่องใหญ่ได้หรือว่าจากที่แค่ขัดหูขัดตาเดี๋ยวมันก็จะเป็นปัญหาบานปลายได้ค่ะถ้าคุณไม่ทันระวัง สังเกตดูได้นะคะว่าเราจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆกับพวกคุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนถ้ามีเรื่องของการใช้เงินช่วงนี้นะคะเหมาะที่คุณจะลงทุนกับตัวเองมากที่สุดค่ะเพราะว่าพระราหูนะคะเข้ามากระตุ้นในเรื่องของสิ่งใหม่ๆอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสคุณจะเรียนรู้อะไรได้ไวค่ะจะได้ครูเก่งที่ปรึกษาดีถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะยังคงอยู่ในภพที่เสียนะคะแต่ว่าข้อดีของภพเรือนนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการค้นพบความถนัดความสามารถในด้านอื่นๆด้วยซึ่งมันก็จะเหมาะกับการที่คุณจะเรียนเสริมเพิ่มเติมทักษะความรู้ให้กับตัวเองค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากไว้ให้พิจารณานะคะการลองผิดลองถูกในเรื่องของวิชาความรู้ไม่มีอะไรเสียหายค่ะแต่ว่าถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงินนี่สิคะนอกจากจะทวงเงินคืนได้ยากแล้วอาจจะต้องเสียความรู้สึกด้วย โดยภาพรวมนะคะถ้ามีอะไรที่สะสางหรือว่าเคลียร์งานให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่15ได้ก็จะมีความราบรื่นมากกว่าค่ะ และเดี๋ยวพอดาวทยอยย้ายออกจากภพวินาศไปนะคะหลายๆอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายคุณสังเกตง่ายๆนะคะจากภาพประกอบว่าหลังจากภพวินาศไปนะคะก็จะไม่มีภพเรือนที่เสียไปเจออีกครั้งหนึ่งก็ภพอริเลยค่ะแค่ต้องไปลุ้นนะคะว่าช่วงไหนที่ดาวคู่ศัตรูเขาจะส่งผลถึงกันแต่ว่าจุดอ่อนที่สำคัญของพวกคุณจริงๆนะคะอยู่ที่ดาวพฤหัส เมื่อไหร่ที่ออกจากภพอริไปได้นะคะคุณจะรับรู้ได้ถึงความปลอดโปร่งมากขึ้นค่ะ และสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาที่ถูกต้องของตัวเองนะคะเราจะช่วยคุณในการตรวจเช็คลัคนาข้อมูลที่ต้องใช้ในการหาก็ตามตัวอย่างที่คุณเห็นนี้เลยค่ะวันที่เดือนปีพ.ศ.
แล้วก็เวลาเกิดที่ชัดเจน ถ้าระบุจังหวัดได้ก็จะยิ่งดีค่ะ ถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนก็จะไม่สามารถหาลัคนาที่ถูกต้องให้ได้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ขอความกรุณาส่งข้อมูลของใครของคนนั้นค่ะ อย่าไปส่งใต้ข้อความของคนอื่น เราจะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะคะ ถ้าข้อมูลของคุณมาครบ ทั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ติดตามค่ะ หรือผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ก็ยินดีนะคะ เราจะทำแบบนี้เป็นระยะระยะ เราจะดูปริมาณของผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกบททดสอบต่างๆ ที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในช่วงเวลานี้ และหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ